แกงฟักทอง
มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินแกงฟักทองกันนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย
นะคะอุปกรณ์เรานะคะ
ทำง่ายๆเลยค่ะ ทำง่ายๆสไตล์ของคน <laughs> สไตล์ของคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ สไตล์ของคนที่ที่ไม่มีขิงข่าตะไคร้ใบกะเพราอะไรพวกเนี้ย โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาดามใช้พริกแกงเผ็ดเลยค่ะ มาดามจะใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็เอาพริกดัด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 ไปในกระทะนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ทำในสไตล์มาดาม <laughs> มาดามเป็นคนซกมกก็ก็ทำในสไตล์ซกมกแบบนี้นะคะ กินได้เหมือนกันอร่อยเหมือนกันนะคะ ผัดพริกให้หอมเลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ มาดามก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมอกไก่ที่นี่ถึงแพงกว่าน่องไก่นะเอ้ยไม่ใช่พูดผิดทำไมอกไก่ที่นี่ถึงถูกกว่าน่องไก่นะคะ น่องไก่มีกระดูกแพงมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราใส่ใบมะกรูดไปด้วยเลยนะคะ ผัดไปพร้อมกับไก่ให้มันหอมเลยนะคะ นี่ใบมะกรูดเป็นใบอ่อนนะคะ เพราะว่าใบแก่มันร่วงหมดแล้วก็เหลือใบอ่อน มาดามก็เลยใส่ใบอ่อน มันหอมจริงนะใบมะกรูดนี่ หลังจากนั้นนะคะ มาดามจะใส่หอมหัวใหญ่ไป เพราะว่ามาดามไม่มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมที่นี่แพงมาก มากถึงมากที่สุด มาดามก็ไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวมาดามจะใส่ต้นหอมไปนะคะ คือสไตล์ของมาดามไม่ค่อยจะได้ใส่อะไรก่อนหน้าก่อนหลัง ส่วนมากก็จะใส่ไปพร้อมๆกันนะประมาณเนี้ย เพราะมาดามขี้เกียจรอค่ะ เป็นคนที่เวลาหิวแล้วมือไม้สั่นนะ รอไม่ได้เลย เวลาหิวแล้วแบบมันสั่นมาก นี่มาดามก็จะใส่หอมไป คลุกเคล้านิดหน่อยแล้วก็ใส่ฟักทองไป แล้วก็เติมน้ำน้ำที่เราทำน้ำมันหอยนะคะ น้ำที่เราทำซอสพร้อมผัดแล้วเราก็ล้างหม้อนะคะ เราก็เอาน้ำในหม้อมาใส่ อืม หอมมาก มาดามขอบอก มาดามปิดฝาไว้นะคะ อ๋อ มันล้น มาดามก็เลยต้องเอาออกนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำ อ่า น้ำล้างหม้อมันอร่อยอยู่แล้ว มาดามใส่แค่เกลือน้ำตาลนะคะ หลังจากมัดฟักทองสุกนะคะ มาดามใส่ใบแมงลักเลยค่ะ นี่ เติมแค่สองอย่าง มาดามอยากจะเติมน้ำปลาร้านะคะ แต่ว่าเกรงใจเพื่อนบ้าน เขากลับมาแล้วไง มาดามก็เลยไม่กล้าใส่นะคะ ก็ใส่แค่นี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ หอม หอม หอมมากเลยจริงๆ นี่ จะกินอย่างเดียวก็ใช่ที่นะคะ มันจะมองเหมือนคนจนไป เดี๋ยวมาดามจะทำนี่เลยค่ะ ย่างปลาหมึกนะคะ จะพลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะไม่พลิกนานนะคะ นี่ เราใช้ครีมคีบแล้วก็ย่างแบบนี้นะคะ เราจะไม่ย่างนาน เพราะว่าปลาหมึก ตัวมันบางนะคะ มันสุกแล้วล่ะ <laughs> เราคิดว่ามันสุกมันก็คือสุกนะคะ นี่จัดจานเลยค่ะ ตักแกงใส่เลยนะคะ อยากจะบอกว่าหอมมาก หอมจริงๆ นี่ไม่ต้องไปเสียเวลาตำพริกแกงให้เมื่อยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปหาตะคงตะไคร้หาหอมแดงหาพริกหงพริกแห้งนะคะ หายากค่ะที่นี่นะคะ นี่ใช้พริกแกงเผ็ดกระป๋องเดียวทำได้ทุกเมนูนะคะ อยากจะบอกว่าหอมมากแล้วก็อร่อยจริงๆด้วย แกงฟักทองใส่ใบแมงลักค่ะ ในแบบฉบับของมาดามนะคะ